เปลี่ยน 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 เปลี่ยนการเช็คส่งงานแบบเดิมๆให้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น ด้วยวิธีออนไลน์ ทำยังไงนั้น ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครูกุ้งสอนไอทีนะคะ วันนี้มีไอเดียใหม่ๆมาแบ่งปันกันค่ะ เป็นการเช็คส่งงานนักเรียนแบบออนไลน์ที่ง่ายและสะดวก อยู่ที่ไหนก็เช็คได้ด้วย Google Sheet หมดปัญหากับนักเรียนที่ต้องคอยถามว่า ครูคะ มีงานไหนที่หนูยังไม่ส่งบ้างคะ ครูสามารถส่งลิงก์ให้เด็กๆได้ทันที สะดวกทั้งครูและนักเรียนแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ และยังเป็นแผนผังความก้าวหน้าให้ชั้นเรียนได้อีกด้วยนะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เข้าที่ Google ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ล็อกอิน Google นะคะ ให้ทำการล็อกอินก่อนนะคะ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะคะ ให้มาที่ 9 จุดตรงนี้ค่ะ แล้วเลื่อนลงมา หาที่คำว่าชีตค่ะ จากนั้นก็ให้มาที่คำว่าว่างนี้นะคะ แล้วจะได้หน้า Google Sheet ขึ้นมาใหม่ค่ะ ก็ทำการกรอกข้อมูลนะคะ ช่วงกรอกข้อมูลก็เดี๋ยวจะขอไปเร็วนิดนึงนะคะ ส่วนตารางนะคะ ใครที่มี Excel อยู่แล้วนะคะ สามารถ Copy แล้วก็มาวางได้เลยนะคะ ข้างบนเป็นวันที่แล้วกันค่ะ วันที่ก็กรอกเป็นวันนี้แล้วกันนะคะ 15 12 2564 ครั้งที่ 1เรื่องการวาดภาพ เราจะทำการผสานเซลล์นะคะ ก็ตั้งแต่เลขที่ถึงชื่อนะคะ เราก็ทำการ Copy ทั้งหมดเลย แล้วก็นำมาวาง แล้วก็จัดหน้าตาให้สวยงามยิ่งขึ้นนะคะ เราจะเอาสัก 10 ครั้งละกันนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใส่ตารางนิดนึง โอเคค่ะ แล้วก็ตารางสุดท้ายเป็นสรุป อยากให้ตัวหนังสือตรงนี้อยู่ตรงกลางนะคะ เราก็คุมทั้งหมด แล้วก็มาที่จัดข้อความแนวตั้งนะคะ แล้วก็อยู่กึ่งกลาง แบบนี้ค่ะ ถ้าเราอยากจะปรับตารางนะคะ รู้สึกว่าช่องตารางมันจะใหญ่เกินไปนะคะ เราก็ทำการ เอาตัวหนังสือตรงนี้ให้เล็กลงหน่อย สัก 10 นะคะ อยากให้ช่องปรับ เล็กลงทั้งหมดก็ทำการคุมทุกคอลัมน์นะคะ จากนั้นเราก็ ขยับ แค่อันเดียวนะคะ มันก็จะขยับทั้งหมดเลย แบบนี้ค่ะ ขยับช่องพอใจแล้วนะคะ เราก็ ลืมใส่เส้นสรุป คลิกที่เส้นขอบ แล้วก็ตกแต่งตรงนี้นิดนึง ถ้ารู้สึกว่ามันโล่งเกินไปก็ขยับย้ายไปอยู่ข้างบน แล้วก็ใส่สีนิดนึงนะคะ เมื่อใส่สีตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ อยากจะเปลี่ยนชื่อชีตก็ทำการคลิกขวาที่ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อค่ะ เป็นห้องหนึ่งละกัน แบบนี้ อันนี้คือการเปลี่ยนชื่อนะคะ ต่อไปเราจะไป เช็คถูกที่ช่องนะคะ ให้คุมช่องที่เราต้องการเช็คถูกได้เลยค่ะ เมื่อคุมเสร็จแล้วนะคะ ให้ไปที่คำว่าแทรกค่ะ แล้วมาที่ช่องทำเครื่องหมายค่ะ ก็จะมีกล่องขึ้นมา ถ้าเราคลิก1ครั้งก็จะมีช่องเช็คถูกให้ สังเกตดูว่า ถ้าเราเป็นช่องว่างเปล่าจะขึ้นคำว่า false นะคะ แต่ถ้าเราเช็คถูกจะขึ้น true ให้มานะคะ เดี๋ยวก่อน เราจะมีเงื่อนไขอีกนิดนึงค่ะ ถ้าเราเช็คถูกแล้วนะคะ จะทำให้เป็นสีขาว แต่ถ้ายังไม่เช็คถูกจะเป็นสีแดงนะคะ ทำการคลุมเช่นเดิมค่ะ แล้วไปที่คำว่ารูปแบบนะคะ การจัดรูปแบบตามเงื่อนไขค่ะ แล้วก็มาคลิกที่ไม่ว่างเปล่าตรงนี้นะคะ เป็นข้อความคือ แล้วมาที่ค่าหรือสูตรนะคะ เปลี่ยนเป็นคำว่า false นะคะ false แล้วมาเปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ ให้แสดงว่าถ้าเป็น false จะขึ้นสีแดงแล้วกันค่ะ เป็นแดงนี้แล้วกันนะคะ จากนั้นกดเสร็จสิ้นค่ะ สังเกตดูว่าถ้าเกิดเราเช็คถูกจะเป็นสีขาว ถ้าอันไหนช่องไหนที่ไม่เช็คถูกจะเป็นสีแดงนะคะ อันนี้เป็นการสร้างเงื่อนไขนะคะ เพื่อจะได้สังเกตเห็นง่ายๆนะคะว่าคนไหนที่ส่งงานแล้วก็จะเป็นสีขาว คนไหนที่ยังไม่ส่งงานชิ้นไหนก็จะเป็นสีแดง คุณครูและนักเรียนจะได้มองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอปิดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ต่อไปเราจะไปทำช่องสรุปนะคะ โดยการนับจำนวนครั้งนะคะ ว่าเด็กทำงานไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ ให้ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ แล้ว count if ค่ะ วงเล็บเปิด แล้วเลือกช่องที่เราต้องการนับนะคะ ก็คือ F6 ไปจนถึง O6 นั่นเองค่ะ ใส่ลูกน้ำ แล้วเครื่องหมายฟันหนู ตามด้วย true นะคะ true แล้วฟันหนูปิดค่ะ แล้วก็วงเล็บปิดอีกครั้งนะคะ จากนั้นกด enter ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เขาก็จะนับให้เป็น 2 ครั้งแบบนี้ค่ะ ให้มาที่จุดสี่เหลี่ยมด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วดับเบิลคลิก 2 ครั้งค่ะ จะทำการลากไปทั้งหมดให้เลยนะคะ แบบนี้ ลองเช็คดูนะคะ ต่อไปเราจะไปเล่นสีตรงช่องสรุปกันบ้างนะคะ เพื่อจะได้เห็นคะแนนได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองขยับมาใกล้ๆนิดนึง ทำการคุมช่องสรุปทุกช่องเลยนะคะ จนถึงช่องสุดท้าย แล้วไปที่คำว่ารูปแบบค่ะ ไปที่คำว่าการจัดรูปแบบตามเงื่อนไข เราจะไปเล่นสีกันนะคะ ให้ไปที่สเกลสีค่ะ ค่าเริ่มต้นจะเป็นสีเขียวนะคะ เราจะเลือกตามที่เราต้องการเลยนะ จุดต่ำสุดต้องการเป็นสีอะไรขอเป็นสีเหลืองแล้วกันค่ะ ถ้าจุดต่ำสุดก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วจะค่อยๆขาวลงไป จุดสูงสุดขอเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเขียวแล้วกันนะคะ แบบนี้จะได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าใครได้คะแนนสูงสุดก็จะเป็นเขียวเข้มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะค่อยๆจางลงจางลงจนเป็นสีขาว ใครอยากได้จุดกึ่งกลางก็สามารถเลือกได้นะคะ เป็นจุดกึ่งกลางขึ้นตัวเลขแล้วเปลี่ยนเป็นสีขาว อันนี้ก็จะมองเห็นชัดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ถ้าตัวเลขใกล้เลข0ก็จะเป็นเขียวอ่อนนะคะ และถ้าเกิดใครเป็น0ก็จะเป็นสีเหลืองเลย ก็คือจุดต่ำสุดนั่นเองค่ะ อันนี้เราก็จะได้มองเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ในการดูคะแนนของนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเช็คส่งงานแบบใหม่ที่ง่ายกับครูและนักเรียน สามารถนำลิงก์นี้นะคะ ไปส่งให้กับนักเรียนดูได้ นักเรียนก็จะได้รู้นะคะว่าเรายังค้างงานอะไรอยู่ จะได้ตามงานได้ถูก คุณครูก็จะได้ไม่ต้องมาคอยบอกคอยย้ำเตือนของนักเรียนนะคะ ง่ายทั้งครูและนักเรียนแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างนี้นะคะ ครูกุ้งจะเก็บไว้ใต้คลิปให้นะคะ สามารถนำไปดาวน์โหลดแล้วก็ไปปรับใช้ได้นะคะ ลืมบอกไปค่ะ ข้างบนอย่าลืมเปลี่ยนชื่อ Spec Sheet ด้วยนะคะ เป็นการส่งงานละกันค่ะ วิธีการนำไปใช้นะคะ ก็มาที่ไฟล์นะคะ แล้วกดที่ทำสำเนานะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถนำไฟล์ของคุณครูกุ้งไปปรับใช้เป็นของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ